สนับสนุนเพื่อพัฒนาคุณภาพการบริการ สุขภาพให้ยิ่งดีขึ้นทุกวัน โรงพยาบาลมีมาตรฐาน เกิดจากการร่วมพัฒนา เพื่อความปลอดภัยของทุกคน สนับสนุนเพื่อพัฒนา ส่งและเสริมให้ดีขึ้นไป ประชาชนไว้วางใจในทุกด้าน ระบบงานดีมีมาตรฐานคือความต้องการของ
โรงพยาบาลมักเป็นสถานที่ที่ก่อให้เกิดมลพิษและส่งผลกระทบต่อชุมชน ทางโรงพยาบาลรามันจึงดำเนินการรณรงค์ลดโลกร้อนด้วยการสุขาภิบาลอย่างยั่งยืน โครงการนี้จะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยค่ะ
สถานพยาบาล ให้ดีมีมาตรฐานเพื่อคนไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตรงหน้านี้คือผลงานชิ้นเด่นของทางโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือปีนี้เราได้ส่งผลงานเรื่องของ Green Hospital อะค่ะเข้ามาแล้วก็ได้รับเลือกจากสรพให้มานำเสนอนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วมีเป้าหมายอย่างไรอะคะ
เป้าหมายหลักๆของโครงการนี้เลยก็คือเราต้องการจะช่วยรณรงค์ลดโลกร้อนนะคะ
อืมค่ะ
ใช่ แต่ว่าเห็นเรามาโชว์อาหารนี่คงสงสัยว่า เอ๊ะ มันจะมาช่วยลดโลกร้อนยังไงนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันข้างในก็ได้ค่ะ
ใช่ <chuckles> อะฮะ ได้ค่ะ งั้นให้อาจารย์มาอธิบายด้านนี้เลยค่ะ
ได้ค่ะ คือ Green Hospital เนี่ยเป็นเป็นโครงการของกรมอนามัยนะคะนำเข้ามาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหม่
ค่ะ
เป็นเรื่องที่เราทำกันอยู่ประจำในโรงพยาบาลอยู่แล้วนะคะโดยจับเข้ากับหลักการของ
ค่ะ
Green
ค่ะ
นะคะ ก็คือว่าตัว G เนี่ยจะทำเรื่องอะไร ตัว R เราจะทำเรื่องอะไร
อื
ตัว E E แล้วก็ตัว
ม
N ซึ่งส่วนใหญ่
อันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนใช่ไหมคะอาจารย์
นี่เป็นหลักการนะคะเป็นหลักการแนวคิดว่า
อ๋อหลักการ
G นี่เรื่องของจัดการขยะเราทำอะไรบ้าง
แนวคิด ค่ะ
R นี่เป็นเรื่องของห้องน้ำอะค่ะว่าเราจะทำอะไร
อืม ค่ะ
แล้ว E นี่เป็นเรื่องของพลังงานเราจะทำยังไงบ้าง แล้วก็เรื่องของ environment เราจะช่วยเรื่องอะไร แล้วสุดท้ายเรื่องของ nutrition
ค่ะ
ซึ่งเป็นไฮไลท์ของเราในครั้งนี้ที่เรามาโชว์นะคะ
อ๋อ ค่ะ แล้วขั้นตอนวิธีการล่ะคะอาจารย์
เอ่อ วิธีการเมื่อเรารับเรื่องโครงการมาแล้วนี่เราก็มาประกาศนโยบายว่าเราจะมุ่งมั่นแล้วนะคะ
ค่ะ
จะสู่โรงพยาบาลลดโลกร้อน
อ๋อ
นะคะ ประกาศทั้งภายในโรงพยาบาลแล้วก็นอกโรงพยาบาล
ก็คือให้แบบว่าคนในชุมชนแล้วก็คนแวดล้อมเนี่ยได้รู้ว่าเออทางโรงพยาบาลเรามีนนโยบายแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะแต่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดผู้ที่ไปโรงพยาบาลก็จะเห็นป้ายใหญ่ๆ ป้ายหนึ่งของโรงพยาบาลทำมาตั้งแต่ปี สี่สอง แล้วเป็นข้อตกลงร่วมกันของเจ้าหน้าที่นะคะว่าเราต้องการจะทำยังไงเกี่ยวกับเรื่องส่งเสริมสุขภาพ แล้วก็หนึ่งในแปดข้อนั้นจะมีข้อที่เจ็ดเห็นชัดเลยจะเป็นเรื่องของร่วมรณรงค์ลดโลกร้อนอยู่แล้วอะค่ะ
อืม ค่ะ ขั้นตอนต่อไปล่ะคะ
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็อบรมเจ้าหน้าที่ทั้งโรงพยาบาลในเรื่องของกรีนค่ะว่ากรีนนี่มันคืออะไรต้องทำยังไงกันบ้าง
อืม
แล้วก็ให้เขาเนี่ยเอาหลักการเหล่านี้ไปทำในหน่วยงานของเขา แล้วก็มานำเสนอผลงานนะคะ
ค่ะ
เรากำหนดให้ทุกคนเนี่ยจะต้องมีเรื่องของมาตรการประหยัดทรัพยากร หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง
อ๋
มาตรการค่ะ
อ ก็เหมือนว่าเรารับผิดชอบมาตรการไหนเราก็ต้องทำ
ถูกต้อง
แล้วก็ต้องมารายงานผลด้วย
ใช่ แล้วภายในหน่วยงานเองเนี่ยก็ต้องมีกิจกรรมให้ครอบคลุมทั้ง
ค่ะ ทั้ง
Green เลยค่ะ G จนถึง
ทั้งกรีน
N เลยค่ะ
อ๋อสุดยอดมากค่ะ
แล้วข้างในนี้ก็จะเป็นตัวอย่างว่า G เนี่ยหน่วยงานไหนเขาจะทำเรื่องอะไรบ้าง
อ๋อค่ะ
เรื่องของ G นี่เรื่องขยะนี่เราใช้หลัก ห้า อาร์ ค่ะ ในเรื่องของใช้น้อยใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่ เรื่องของ Recycle Repair แล้วก็ Reject ทุกอย่างนี้จะช่วยเราลดค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นเรื่องของถุงพลาสติก
อา ค่ะ
ที่โรงพยาบาลนี่เป็น
คือลดการใช้ถุงพลาสติกค่ะ
ตัวดีเลยใช่ค่ะเรามีกิจกรรมเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยทุกหน่วยงานที่ใช้ถุงพลาสติกเขาก็คิดกิจกรรมของเขาออกมาเอง ก็สามารถลดปริมาณการใช้ได้ค่อนข้างลดลงเข้ามาเรื่อย
อืม อย่างเอ่อ ถ้าไม่ใช้ถุงพลาสติกแล้วไปใช้อะไรแทนอะคะ
ๆใช้ถุงผ้าค่ะ
อ๋อ ใช้ถุงผ้าแทนก็คือเป็นอะไรที่เราทราบกันดีอยู่แล้ว
ใช้ถุงผ้าแทนค่ะ
แต่เราจะรณรงค์เพื่อแบบว่าให้เกิดความเคยชิน
ใช่ค่ะ
และทุกหน่วยในองค์การ
ใช่ค่ะ
ในองค์กรเนี่ยต้องทำตามด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ายกตัวอย่าง
อัน
อย่างเช่นอันนี้บ้างค่ะ Restroom
อา อา นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำนี่เรามีการประกวดทุกปีค่ะ
ค่ะ
ห้องน้ำในโรงพยาบาลจะต้องมีการประกวด และมีผู้รับผิดชอบที่ชัดเจนนะคะ เราใช้มาตรฐานของ แฮส คือสากลเข้ามาเลย
โอ้
คือในโรงพยาบาลจะ <chuckles>
นี่มีแต่ง
ใช่ค่ะ ส้วมนี้จะมี
<chuckles>
สามสิบ นะคะ สามสิบสำหรับผู้ใช้บริการ
สามสิบห้อง
แล้วก็ ยี่สิบสอง ห้องของเจ้าหน้าที่นี้เราก็ประกวดเป็นกลุ่มค่ะ เราจะไม่มารวมกัน
อ๋อค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีมอบรางวัลให้ทุกปีค่ะในเรื่องส้วม
อ๋อ ก็เหมือนว่าใครสามารถคิดไอเดียไหนที่แบบว่าน่าสนใจ
ได้แต่งส้วมของคุณให้สวยน่าสนใจ อย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญต้องอยู่ใน
มาตรฐานด้วยใช่ค่ะ
มาตรฐานด้วย
ในเรื่องของลดพลังงานนี้เราจะทำ
ต่อมาเลยค่ะ
สี่ ตัวด้วยกันค่ะ เราจะลดค่าไฟ ลดเรื่องการค่าน้ำมันเชื้อเพลิง
เชื้อ
แล้วก็ลดเรื่องน้ำประปา แล้วก็รวมถึงแก๊สหุงต้มนะคะ
ค่ะ
เรื่องตรงนี้ที่เป็นไฮไลท์ของเราก็คือในเรื่องของแก๊สหุงต้ม
ค่ะ
เรามีศูนย์เรียนรู้ค่ะ ศูนย์เรียนรู้ที่เราเรื่อง เอ่อ เรื่องของแก๊สชีวภาพ แก๊สชีวภาพเราทำขึ้นเอง แล้วก็ส่งไปให้กับโรงครัวผลิตแก๊สสำหรับหุงต้มอาหารนะคะ
อ๋อ
แล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับชุมชนด้วยอะค่ะ
ได้ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนนะคะ แล้วก็ตัวอย่างเล็กน้อย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าหลังจากที่เราได้กำหนดนะคะ
ใช่
Green ขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โฮ ตอนนี้โรงพยาบาลเรา อันดับแรกก็คือสวยค่ะ โรงพยาบาลสวยดูได้นะคะ
<chuckles> ค่ะ
คือ Environment สวยทั้งนอก
โอ
นี่นะคะ
้
สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่โรงพยาบาลเราสวยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ข้างนอกจะเป็นสีเขียวเหมือนโรงแรมเลยค่ะ
ดูเขียวขจีมากเลย
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันที่สองก็คือภายในนะคะ จะเหมือนโรงแรมค่ะ
โอ
นี่คือห้องทำงาน
้
แล้วก็ห้องของ นี่คือห้องพักคนเจ้าหน้า ห้องพักคนไข้นะคะ
คือแบบบรรยากาศดูไม่เหมือนแบบมาโรงพยาบาลเลยนะคะ
ใช่ค่ะเหมือนมาเหมือนมาโรงแรมอะค่ะ เวลาใครมาที่โรงพยาบาลของเราเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ามาโรงแรมจะสบายใจค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
บรรยากาศดีนะคะ
ค่ะ
ห้องน้ำน่าใช้ แล้วก็ขยะก็ไม่ได้เยอะมากค่ะ ไม่ทำลายชุมชนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
เอ่อ เรื่องของค่าใช้จ่าย ค่าน้ำค่าไฟ ค่า ค่าใช้จ่ายเรื่องวัสดุสิ้นเปลืองเราก็ลดน้อยลง ทำให้สถานะการเงินของเรานี่อยู่ในระดับดีมาก
โอ
ดีมากค่ะ
ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะ อย่างที่อาจารย์บอกค่ะว่าบุคลากรทุกคนในโรงพยาบาลนะคะคือต้องทำจนเป็นนิสัย
ค่ะ
แล้วก็ติดกลับไปทำที่บ้าน แล้วมีการบอกต่อนะคะ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยค่ะ ในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์นะคะ ที่มาแนะนำโครงการดีๆแบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จะขอขับเคลื่อนคุณภาพอยู่เคียงข้างกัน สร้างสรรค์บันดาล วัฒนธรรมองค์กร